Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
สังเกตนะคะว่าพอเป็นนักกีฬาระดับชิงเหรียญโอลิมปิกเนี่ยความสามารถทางกายเขาไม่ได้ต่างกันมากแล้วว่าอย่างแบบมันกลายเป็นว่ามันไปอยู่ที่ใจที่สมาธิณจุดนั้นมันต้องสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
ร่างกายจำเป็นต้องได้รับการฝึกซ้อมฉันใดจิตใจก็ต้องการรับการฝึกซ้อมเช่นกันฉันนั้นครับเราโดนแซงแย่แล้วซอยแล้วจบแล้วซ้อมมาตั้งนานถ้าเราปล่อยความคิดนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะยอมทันทีแต่แล้วเรา
อ่าฮะ อืม
visualize อะไรล่ะเรา visualize มองที่ล้อเขาเฮ้ยยังหมุนอยู่เลยเฮ้ยก็ไม่ห่างเท่าไหร่นี่แล้วเราก็หลับตาแล้วคิดว่า
อือฮึ แข่งกับ
เรากำลังจะแซงเขากลับเขาได้เราจะมีอีกก๊อกในทันที
อืม อืม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Single Being Podcast ค่ะ คุณผู้ฟังคะช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายๆกิจกรรมนะคะที่หมอทำแล้วกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่ากินเวลามากแต่ก็สนุกกับมันมากเลยก็คือการติดตามดูโอลิมปิกอะค่ะ เพราะว่าหมอนี่เป็นโอลิมปิกเนิร์ดชอบดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็จะมีกีฬาหลายๆประเภทนะที่โฟกัสก็คือพวกยิมนาสติกกระโดดน้ำแล้วก็กรีฑาซึ่งพวกนี้พอเวลาเราดูอ่ะมันก็จะมีหลายๆแง่มุมคือแน่นอนแง่มุมเรื่องของสุขภาพกายเรื่องของการแบบเฮ้ยเขา train มายังไงอะไรอย่างงี้ก็เป็นแง่มุมที่หมอชอบที่จะไป search หาแต่อีกแง่มุมนึงซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องของจิตใจอะค่ะเรื่องของการที่เขา train จิตใจเพราะว่านักกีฬาเหล่านี้มันไม่ใช่แค่กายเนาะมันใจด้วยนะคะหรืออย่างเวลาตอนเชียร์น้องเทนนิสเนี่ยเราก็รู้สึกเลยว่าโหไอ้ตอนแบบนาทีที่จะได้เสี้ยววินาทีที่จะได้เหรียญทองอ่ะใจเขาต้องนิ่งมากมันต้องแบบ ต้อง train มาดีมากอะค่ะหมอก็เลยไป search เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็พบว่ามันมีเรื่องราวมากมายในโลกของ Sport Psychology ที่น่าสนใจก็เลยเอ๊ะเราชวนแขกรับเชิญที่เขาแบบเป็นตัวจริงในวงการเป็นโค้ชที่เขาจะรู้เรื่องนี้มาคุยให้เราฟังดีกว่าค่ะขอต้อนรับโค้ชวินเซนต์รัตโนภาสโค้ชนักกีฬาอาชีพ World Athletic Academy Coach USA Track and Field Level 3 Certified Coach อันนี้หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอะไรและ USA Triathlon Level 2 Certified Coach ค่ะสวัสดีค่ะโค้ชวินเซนต์
สวัสดีครับสวัสดีครับหมอสวัสดีครับ
ค่ะโอ้ยตำแหน่งยาวมากเลยคือเหล่านี้นี่หมายถึงว่าเราจะต้อง Certify เพื่อที่จะเป็นโค้ชมืออาชีพจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับในแต่ละสมาคมก่อนที่เราจะเข้าเป็น register ของเขาได้จะต้องเรียนแล้วก็สอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแรกครับของสมาพันธ์กีฬานานาชาติอันนั้นก็จะมี5เลเวลอันนั้นก็จะยากนิดนึงครับผม
แล้วโค้ชกลายมาเป็นโค้ชนักกีฬาอาชีพได้ยังไงคะเพราะว่าเท่าที่ทราบมาจริงๆคือตอนปริญญาตรีคือเรียนเกี่ยวกับชีววิทยาถูกไหมคะ
ใช่ครับเรียน pre-med แล้วก็จริงๆเรียน med อยู่ช่วงหนึ่งด้วย เป็นหมอไม่ได้ครับ <laughs> เป็นหมอน่าจะโดนฟ้องหมดตัวนะครับผม
<laughs>
<laughs> เลยผันมาทำอาชีพอื่นแล้วพอดีช่วงที่เป็นวิศวกรภาคพื้นสนามของบริษัทปิโตรเลียมเนี่ย
ค่ะ
ก็เล่นกีฬาอยู่ด้วย
ค่ะ
เราได้เจอโค้ชท่านหนึ่งจากประเทศอังกฤษซึ่งเป็นโค้ชที่ดูแลทีมกีฬาอาชีพอยู่ที่นั่น เราก็เลยได้จับพลัดจับผลูครับก็ได้ซ้อมด้วยกันแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้แล้วก็ถูกผลักดัน
อืม อือฮึ อืม อือฮึ
ให้เป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ให้ได้ช่วยลองวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆของนักกีฬาในทีมเขาก็บอกว่าอ่ะอยู่ไม่ใช่นักกีฬามืออาชีพไม่ได้อยู่ในตรงนี้มาตั้งแต่ต้นก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติมก็เลยได้ไปเรียนในที่ต่างๆอย่างตัวอย่างที่พูดถึงเมื่อสักครู่ครับ
อืม เอ๊ะโค้ชเล่นกีฬาอะไรบ้างคะ
ถ้าเล่นมาตั้งแต่ก่อนเนี่ยสมัยเด็กๆก็จะเป็นพวกกรีฑาระยะสั้น
อ๋อ
แล้วก็ถ้าปัจจุบันก็จะเป็นไตรกีฬากับวิ่งนะครับผมซะส่วนมากนะครับผมแต่ว่า
อะฮะ อ๋อ
ถ้าในวิชาชีพ coaching จริงๆที่ดูแลอยู่ก็ส่วนมากจะเป็นนักไตรกีฬาแล้วก็มีนักวิ่งประมาณครึ่งๆแล้วก็มีนักปั่นจักรยานอาชีพเนี่ยประมาณ 2-3 ท่านครับผม
โอ้โฮ คือการเป็นโค้ชเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย มันต้องโค้ชเรื่องของจิตใจด้วยใช่ไหมคะ ทราบมาว่าโค้ชเองนี่ก็ มีเรียนทางด้าน Sport Psychology มาด้วยเหมือนกัน ซึ่งหมอว่าเป็นสาขาที่น่าสนใจมากเลยอะค่ะ จริงๆสาขานี้มันเรียนเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เราไม่ได้เป็น หมอจิตแพทย์ที่
อาค่ะ
เรียนจบทางด้านของ MD มาเพราะฉะนั้นจะไม่ได้ลงลึกเท่าเขาของเราเป็นแค่
ค่ะ ค่ะ
license เฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับการ coping หรือว่าการรับมือกับอารมณ์แล้วก็ความเครียดจากกีฬานะครับการค้นหา motivation สำหรับนักกีฬาว่าการหา optimal level ต่างๆแล้วก็ท้ายที่สุดก็เป็นช่วงอายุต่างๆที่ตัวของจิตวิทยามัน play part หรือว่ามีส่วน
อือฮึอือฮึ
กับ กีฬานั้นๆนะครับผม
อืมต้องสารภาพค่ะว่าจริงๆอ่ะหมอก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้กระทั่งมาโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่โตเกียวเนี่ยมีจุดสังเกตหลายอย่างแหละแต่จุดหนึ่งอ่ะที่เห็นชัดก็คือนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยมักจะทำท่าซ้ำๆกันก่อนเริ่มเล่นนะไม่ว่าจะเป็นนักเทนนิสวอลเลย์บอลหรืออะไรเนี่ยก็เลยไปค้นว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของ pre-performance routine เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยอะค่ะก็เลยอยากให้โค้ชช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับก็จริงๆแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่า mental fitness หรือว่าเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยมันมีความสำคัญเท่าๆกับ physical fitness นะ เพราะว่าเรามักจะเข้าใจว่าในกีฬาเนี่ยเราวัดกันที่
อืม
physical แต่จริงๆแล้ว mental fitness มันก็ต้องมีการฝึกซ้อม
อืม อืม
แล้วพื้นฐานของมนุษย์เราเนี่ยเราเป็น creature of habit เป็นมนุษย์ routine นะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเข้านอนอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้เข้า
อือฮึ
routine เราเราจะเข้านอนได้ลำบากมากเลย
นอนไม่ค่อยหลับ ใช่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบหรี่ไฟอ่านหนังสือฟังเพลงอยู่บนเตียงอากาศเท่านี้แล้วเราจะหลับง่ายเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสอนนักกีฬาเพราะว่า
ใช่ ค่ะ
ถ้ามีป้ายอันหนึ่งเขียนว่าห้ามเปิด ห้ามอ่านร้อยประมาณ
อะฮะ
90%ครับ มันจะถูกเปิดขึ้น
อยากอ่าน
ใช่ครับ
<chuckles> อือฮึ
เขาเรียกว่า cognitive load อันนี้ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะครับ
อา
เราพยายามบอกนักกีฬาว่าห้ามวอกแวก
อ๋ออือฮึ
ใช่ไหมครับ เฮ้ยอย่าวอกแวกนะไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้าง ไม่ต้องไปสนใจอีกคน
อือฮึ
90,000 คนที่อยู่ในสนาม ไม่ต้องไปสนใจสกอร์
อืมๆ อืม
ยิ่งเราพูดแบบนี้กับนักกีฬาครับ
อา
เราก็เหมือนป้ายห้ามอ่านนะครับ คนก็จะเปิดอ่านโดยอัตโนมัติ
<chuckles>
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น
อืมใช่ค่ะ
มันก็เลยเราต้องให้สิ่งที่เรียกว่า cognitive load เข้าไปก็คือ
เบี่ยงเบนให้สนใจเรื่องอื่นไหม
ใช่ครับ ให้สนใจแค่เรื่องเดียว
ใช่ไหม อา
เราร่างกายมันจะเข้าสู่ routine ที่ว่าแบบเฮ้ยโอเค เราต้อง perform แล้วนะ อันนั้นคือสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็ที่สุดก็คือในเรื่องของการที่เราจะ perform ได้ดีที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะมีสิ่งที่ว่า optimal load
อือฮึ
นักกีฬาแต่ละท่านมีเขาเรียกว่าสิ่งเร้าครับในการที่เราจะทำได้ดีที่สุดเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม อืม
บางคนชอบฟังเพลงคลาสสิก บางคนชอบเพลงร็อก
อ๋อ
บางคนชอบเพลงปกติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับแต่งแล้วก็tailor
ค่ะ
ให้เข้ากับนักกีฬาแต่ละคน ไม่นั้น routine แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับ
อืม ต่างกันไป อื
ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะต้องวัดแล้วก็
มๆ
สร้าง routine ให้ ยกตัวอย่าง
อื ม
ดัง ๆ นะครับเคที่นากอตนะครับ
อือฮึ
ก็คือเป็นนักกระโดดค้ำถ่อของอเมริกาที่ได้เหรียญทองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกการกระโดดของเขาเขาจะแตะรองเท้าขวาของเขา
ค่ะ อืม <chuckles>
ซึ่งในรองเท้าขวาเขาเขียนคำว่า Dad
อืม
พอพ่อเขาเสีย
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งนั่นก็คือเป็นการที่ไม่ให้วอกแวกกับเรื่องอื่น โฟกัสกับพ่อของเขา
อา โฟกัสกับพ่ออือฮึ
ใช่ไหมครับ อันนั้นคือการที่อยู่ในโซนของตัวเองที่แบบเป็น optimal zone ที่เขาจะทำได้ดี
อะฮะๆ
ทุกครั้ง
อืมจริงๆว่าสิเห็นนักกีฬาหลายๆคนก็จะแบบใส่หูฟังตอนเดินเข้าสนามก็อาจจะฟังเพลงบางอย่างที่เป็นเพลงที่เขาฟังแล้วมันก็จะเป็น
นะครับ
pre-performance ของเขาใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ยกตัวอย่างของผมเองนะ
อืม
อันนี้คือทุกเช้าช่วงที่ผมแข่งไอรอนแมนเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ผมจะมีสปอตโฆษณาของเสื้อผ้ายี่ห้อหนึ่งนะครับ
อะฮะ
ที่ปลุกใจผมจำได้ว่าช่วง 6 เดือนที่ผมซ้อมเนี่ย ผมฟังไม่ต่ำกว่า น่าจะเป็นแสนครั้งนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าแบบเอาตัวเองมาอยู่ในจุดที่เราจะต้องพร้อมซ้อมที่สุด
<chuckles>
พร้อมที่จะ
อื
เขาเรียกว่าแก้สมการผมใช้คำนี้กับนักกีฬาบ่อย
ม อือฮึ
พร้อมที่จะแก้สมการที่มันจะเกิดขึ้นในอีก1ชั่วโมง
อืม
2 ชั่วโมงข้างหน้าอะไรเงี้ยครับผม
อืมๆๆอันเนี้ยมันจะมาถึงอีกจุดหนึ่งที่หมอสังเกตนะคะว่าพอเป็นนักกีฬาระดับชิงเหรียญโอลิมปิกเนี่ยเหมือนแบบความสามารถทางกายเขาไม่ได้ต่างกันมากแล้วอะอย่างแบบอย่างเทควันโดอย่างเงี้ยนะก็แบบคือลูกเตะลูกอะไรเขาทำได้เหมือนกันหมดแล้วอะมันกลายเป็นว่ามันไปอยู่ที่ใจที่สมาธิตรงนั้นแล้วด้วยโดยเฉพาะแบบกีฬาที่มัน ใช้เวลาสั้นมากๆค่ะโค้ชคือเหมือนเขาซ้อมมาทั้ง4ปีอะบางทีมาแค่เพื่อ1นาทีนี้เอง <chuckles> ดังนั้นสมาธิณจุดนั้นมันต้องสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม คือผมใช้คำนี้บ่อยกับนักกีฬานะครับ ก็คือ the art of winning
อือฮึ
is not winning itself,
อื
it's the other thing around winning
ม
คือการที่เราจะวิ่งได้ดีสมมตินะครับ หรือแข่งได้ดีในช่วงเวลา
ค่ะ
10 วิอ่ะมันไม่ใช่แค่ 10 วินั้น
อือฮึ
มันคือสิ่งต่างๆ
อืม
รอบตัวนั้นนะครับ
อื
ไม่ว่าจะเป็น weight training การพบ
ม
sport psychologist นะครับการโฟกัสกับเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่ง
อือฮึ
ตรงเนี้ยครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เราจะฝึก ซึ่งเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่านักกีฬามีเรื่องที่ต้องโฟกัสเยอะมากเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งวิ่งได้แค่ไหน อากาศเป็นยังไง เราพร้อมไหม
อือฮึ
เจ็บไหม
อือฮึ
เราควรจะออกแรงเท่าไหร่นะครับผมการโฟกัสของเราเนี่ย หรือใช้คำว่ามีสมาธิเรามีความกว้างเท่าเมล็ดถั่ว
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ เป็น study มาแล้วถูกไหมครับเราจะเป็นสปอตไลท์เรานึกสภาพว่า
ฮะ
สิ่งเร้าต่างๆ หรือว่าที่เราจะต้อง concern เนี่ย มีอยู่เท่ากับเวทีหนึ่งสนามราชมังคลา คนดูเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แต่เราสามารถดูได้แค่ประมาณแบบ4ที่นั่งต่อครั้ง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคำถามคือแล้วเราควรจะโฟกัสอะไร เราควรจะมีสมาธิกับอะไร
อือฮึอือฮึ
อันนี้คือจุดที่ยากเวลาเราบอกว่านักกีฬาจะต้องมีสมาธิ เพราะฉะนั้นถ้าหลายๆคนมักจะโฟกัสกับจุดจุดเดียวจนลืมจุดอื่นออกไป
ค่ะ
ผมมักจะบอกนักกีฬาว่าเฮ้ยใช่เรามีหมื่นแสนอย่างที่จะต้องทำ
อืม
แต่คุณจะต้องรู้จักสแกน ห้ามโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งเป็นพิเศษ และก็ห้ามละเลยจุดใดจุดหนึ่ง
อืม
ผมมาใช้สิ่งที่เรียกว่า
อืม
scanning technique ก็คือนึกสภาพว่าเรามี
ค่ะ
4 ช่อง ก็คือสิ่งภายนอกนะครับ external
ค่ะ
broad
อือฮึ
external narrow internal broad internal narrow แปลว่าอะไรก็คือ
อือฮึ
เราจะต้องสแกนว่ารอบข้างเราเป็นยังไง และอยู่กับมันแค่ประมาณ 10 วิ
อืม
แล้วจากนั้นไปสแกนสิ่งอื่นต่อ โอเค คนกำลังเดินสวนมานะ อีก 10 วิ แล้วก็มาโฟกัสข้างในของเราว่า เฮ้ย เรารู้สึกยังไง อีก 10 วิ แล้วก็ดูว่า เฮ้ย เราออกแรงเยอะไปไหม อันนั้นก็จะเฉพาะส่วนละ
อือฮึ
อีก 10 วิ กล้ามเนื้อเจ็บไหม แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับ ถามว่า
อืม
มันป้องกันอะไร
ค่ะ
ป้องกันเซอร์ไพรส์ครับ นักกีฬาหลายๆคนโฟกัสกับสิ่งที่เราจะต้องทำ
อือฮึ
โดยลืมสิ่งรอบข้างไปโดยอัตโนมัติ
อ๋ออืม
แล้วหลายๆคนก็สนใจสิ่งรอบข้าง อย่างเช่นเอาเรื่องของปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งเนี่ย
ค่ะ
เราโฟกัสกับคู่แข่งซะจนลืมไปว่าเราไม่ได้มีแรงขนาดนั้น
อื
แล้วก็ยางแตกแล้วก็พังไป
ม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเนี่ย ในปริมาณที่อาจจะไม่เท่าๆกัน แต่ว่าไม่ใช่ละเลยสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปครับ
คิดว่าอย่างหนึ่งอะก่อนจะแข่งอะค่ะอุปสรรคหนึ่งเลยคือความกังวลเนาะมันจะกังวลว่าแบบอะอย่างที่โคชว่าแหละเอายางจะแตกไหม หรือรองเท้าจะพังไหมหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทิปอะไรในการที่จะแนะนำนักกีฬาในการจัดการกับความกังวลก่อนแข่งไหมคะ
ที่ผมใช้เยอะๆเลยนะครับ ก็คือ base พื้นฐานที่ว่า expect and unexpected นะครับ ก็คือให้พร้อมกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันอยู่ตลอดเวลา
อืม อื
ซึ่งสิ่งที่ผมใช้เสมอก็คือ
ม
pre-race mental work ก็คือนักกีฬาเนี่ยในช่วงที่ซ้อมพีคสูงสุดละ
อือฮึ
ก็คือจะประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนแข่งนะครับ โดยปกติแล้วเราจะไม่ซ้อมจนหยดสุดท้ายนะ เราจะต้องให้ร่างกายได้พักฟื้นก่อนที่จะเข้าสู่สนามแข่ง
อือฮึ
ซึ่งในช่วง 2 สัปดาห์นั้นนะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยที่นักกีฬาจะสามารถนั่ง แล้วก็ list สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลานักกีฬาเจออะไรที่ไม่คาดฝัน เราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้พลังงาน
อือฮึ
mental fitness ค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวรับมันออกมาเนี่ย เราจะต้องเสียเวลาคิด เพราะฉะนั้น list มันออกมาเลยว่าอะไรที่จะผิดพลาดได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นโดนแซงโค้งสุดท้ายอ่ะแล้วเราจะทำยังไง
อืม อืม
ไม่ใช่ว่ากำลังโดนแซงแล้วเราเฮ้ยทำไงดี แต่ว่าพอเราถึงจุดของเราแล้ว แล้วเราเห็นด้วยหางตาว่าเขากำลังแซง เรารู้แล้วเราควรจะรับมือยังไง เฮ้ยไม่เป็นไรฉันเตรียมใจมาแล้ว
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ
อืม
ผมมักใช้คำว่า time warp นะครับ ก็คือเป็นการแบบ warp เวลาไปข้างหน้า ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่มันผิดพลาด
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าว่ายน้ำโดนศอกเข้าที่ตาอย่างเงี้ย
อื
เราควรจะทำยังไง
ม
โดนเตะเข้าที่ปากควรจะทำยังไง
อือฮึ <chuckles> ก็คือคิดแบบ worst case scenario ต่างๆไว้
ใช่ครับ
อา
แล้วก็เขียนออกมาเลยว่าเราจะแก้ไขยังไง
อา
นะครับ ถามว่ามันช่วยได้ไหม
ค่ะ
ทุกอย่างมันไม่เป็นตามแผนหรอก
ค่ะ
แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าโอเค นี่คือหนึ่งในทางเลือกของเรา เขาเรียกว่าเราให้ทางเลือกกับสมองเราว่า ถ้ามันเกิดอันนี้ขึ้นเอ้ยอันนี้คือทางเลือกแรกนะ ไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเราแบง อันนั้นอาจจะทำให้เราตกใจ
อืม
เราทำอะไรไม่ถูก
อือฮึ
แต่ถ้าโดนปุ๊บโอเค
อืม
อันนี้คือทางเลือกแรก เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
อืม
อย่างน้อยเราเขาเรียกว่าให้เวลาสมองเราได้คิด
อืม
แล้วก็ถ้าก่อนแข่งอีกอันหนึ่งที่ผมใช้มากๆก็คือ เป็นเทคนิคเรียกว่า EMDR ครับ Eye Movement Desensitization and Reprocessing ก็คือ
อือฮึ
เวลาเรากังวลและตื่นเต้นมากๆครับ สายตาเราจะจับจ้องกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเดียว
อืม
เรายิ่งเราจับจ้องมากเท่าไหร่ มันก็จะเริ่มเกร็งมากขึ้นเท่านั้น
อือฮึ
แล้วก็ tense แล้วมันก็จะเริ่ม ร่างกายเราก็จะแบบ ชิบหายแล้วนะครับ
อาๆ <chuckles>
เข้าโห มดขึ้นไซเรนแล้วอะซวยแล้วอะไรเงี้ย
เออ เอออะฮะ
สิ่งนึงที่ผมบอกนักกีฬาเสมอคือเมื่อถึงสนามแข่งปุ๊บอย่าไปโฟกัสกับอะไรทั้งสิ้น ก็คือ ผมบอกว่าให้ shift หรือว่าให้เปลี่ยนมุมมองของเราเนี่ยเป็น panoramic view
อา
ก็คือให้มองแบบซ้ายขวา มองให้กว้าง อย่ามองให้แคบ ยิ่งเรามองกว้างเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็จะผ่อนคลายขึ้นมากเท่านั้น
อื
นะครับก็คือถ้าเราโฟกัสทำอะไรทำเสร็จแล้วก็รีบเปลี่ยนมุมมองทันที
ม
มันจะเป็นการบอกสมองเราทันทีว่าเฮ้ยผ่อนคลายเพราะเราต้องสแกนกับเรื่องทั่วไป อันนี้เป็น survival instinct อยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเวลาผมโมโหหรือว่าอะไรเงี้ยก็ให้มองรอบข้าง
ค่ะ อา
ให้มองสิ่งแวดล้อมแล้วเราก็จะโอเค ดีขึ้น
<chuckles> เออไว้ต้องเอาไปใช้บ้างอะฮะ อย่างเมื่อกี้โคชบอกว่าบางทีเราก็จะต้องคิดถึงว่า worst case มันจะเกิดนู่นนี่นั่นอะไรบ้างคิดล่วงหน้าใช่ไหมคะแล้วเคยได้ยินมาว่ามันจะมีแบบบางเทคนิคที่นักกีฬาคิดภาพตัวเองชนะคิดภาพตัวเองเข้าเส้นชัยอะไรต่างๆเนี่ยเทคนิคนี้มันเป็นยังไงโคชช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
Where you look is where you go ครับ อันนี้เป็น
อืม
เรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ลองทำก็ได้นะครับ ก็คือยื่นมือไปข้างหน้าเหมือนกำลังจับแฮนด์จักรยานเนี่ย
อืม
นะครับ เราให้ลองมองไปทางซ้าย นะครับ เราจะรู้สึกว่าแขนเราอะเลี้ยวไปทางซ้ายโดยอัตโนมัติ
ค่ะ อืม
นึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือผมจะบอกว่าเวลาเราเดินอย่างเงี้ยครับ
นึกออกค่ะ
ถ้าเรามองหลุมโอกาสที่เราจะตกหลุมเนี่ย เยอะมาก
อื
เพราะฉะนั้นเราต้องมองอะไร
ม
เราต้องมองทาง การ visualization ก็คือเป็นการบอกว่า เนี่ยเราต้องการเป็นแบบเนี้ยแล้วร่างกายเราจะปรับ มันก็ไม่ได้อัตโนมัติให้มันได้อะนะ แต่หมายความว่าเหมือนกับว่า
อือฮึ
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเมื่อเรามองอะไรปุ๊บเนี่ย เราก็จะโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับ
อือฮึ
ถามว่าในตัวนั้นมันช่วยอะไรได้บ้าง มันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่อง psychology
อือฮึ
100%นะใน visualization เทคนิคเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆก็คือเป็นการที่จะทำให้
ค่ะ
on-site performance หรือ performance ตอนนั้นเนี่ย มันทำงานได้อย่างเต็มที่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นผมสอนนักกีฬาวิ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ให้รู้สึกว่าเหมือนขมิบแบงค์พันเอาไว้
<chuckles>
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะ
อืม
visualize ออกเลย ผมบอกโอเค คุณ visualize ตรงนี้นะ
อะฮะ
เราก็จะโอเค ผมบอกว่าถ้าคุณปล่อยปุ๊บเนี่ยคุณเสียตังค์1,000ทันทีเลย
<chuckles>
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเก็บตังค์พันนี้ไว้ให้วิ่งแบบนั้น
อะฮะ
หรือว่าให้วิ่งเหมือนเราหนีบเหรียญ10เอาไว้ที่ข้อพับแขน
อะฮะ อา
ถามว่ามัน visualize อะไร อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากเราจะไม่ต้องกังวลแล้วว่าเฮ้ยท่าทางเราถูกไหม
ค่ะ
อย่างที่เราบอกเราต้องโฟกัสอีก100อย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราโฟกัสเลยแค่อย่างเดียวที่มันคิดว่าสำคัญที่สุดกับนักกีฬาท่านนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะ
อืม
visualize ไปได้ ตัวอย่างเช่น เราโดนแซงแย่แล้วซอยแล้วจบแล้วซ้อมมาตั้งนาน
อะฮะ
ถ้าเราปล่อยความคิดนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็จะยอมทันที
อืม
แต่แล้วเรา visualize อะไรล่ะ เรา visualize มองที่ล้อเขาเฮ้ยยังหมุนอยู่เลย เฮ้ยก็ไม่ห่างเท่าไหร่นี่
อือฮึ
แล้วเราก็หลับตาแล้วคิดว่า
แทงกลับ
เรากำลังจะแซงเขากลับเขาได้เราจะมีอีกก๊อกในทันที
อื ม อืม
แต่ visualization เนี่ยมันช่วยทำให้เราผ่านอุปสรรคที่คิดว่ามันมาขึ้นมาได้ครับผมระหว่างทางด้วย
อืม อืมและจริงๆทราบมาว่าอย่างที่โค้ชวินเซนต์บอกแหละว่าหลักๆเนี่ยโค้ชจะส่วนใหญ่จะโค้ชนักกีฬาพวกสายวิ่งสายไตรหรือว่ามาราธอนอะไรต่างๆใช่ไหมคะซึ่งหมอคิดว่าคนฟัง Single Being ก็มีหลายคนที่เป็นสายนี้นะแต่อาจจะยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกจิตใจคือส่วนใหญ่อะ เขาก็จะไปเน้นเรื่องการฝึกร่างกายเนาะโค้ชจะแนะนำยังไงในกลุ่มนักกีฬาพวกนี้ในส่วนของการเริ่มต้นฝึกเรื่องของจิตใจค่ะ
อย่างแรกเลยครับก็คือทุกครั้งที่ซ้อมเนี่ยเราจำเป็นจะต้องจดแล้วก็ reflect ในสิ่งที่เกิดขึ้น ถามว่า reflect มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อือฮึ
มันใช้เทคนิคอะไรบ้าง มันใช้หมดเลยครับ visualization การโฟกัสกับย้อนกลับไปคิดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ หาข้อดีข้อเสียที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวัน เราทำอะไรได้ดีบ้างวันนี้ list 3 อย่างครับ
อือฮึ
what you done what you did well what you did wrong
อืม
ทุกๆวัน 3 อย่างนะครับในการซ้อมเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเราจะ improve อะไรได้บ้างในแง่ physical แล้วอย่างที่สองเรากำลังฝึกจิตใจในตัวโดยอัตโนมัติก็คือเราได้รู้จัก
อืม
reflex กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น รู้ว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารู้สึก
อือฮึ
หรือว่าเป็นแค่แบบจิตใจเราพยายามบอกให้เลิก แล้วเพราะหลาย ๆครั้งไอ้กีฬา
อืม
endurance เนี่ย
อือฮึ
เราไม่อยากซ้อมไม่ใช่เพราะว่าร่างกายเราไม่ไหว แต่เพราะจิตใจเราไม่แข็งแรงพอ
อือฮึ
ใครจะบ้าไปปั่นจักรยาน6 ชั่วโมงวะอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆแล้วมันก็มีแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการซ้อม
อือฮึ อืม
ร่างกายจำเป็นต้องได้รับการฝึกซ้อมฉันใด จิตใจก็ต้องการรับการฝึกซ้อมเช่นกันฉันนั้นครับ เพราะฉะนั้น
อืม
การ reflect ในแต่ละวันเนี่ยก็สิ่งสำคัญ แล้วอย่างที่สองก็คือให้รู้ว่า สิ่งเร้าหรือ stressor ของเราเนี่ยอยู่ในขั้นไหน นักกีฬาแต่ละคนมีไม่เหมือนกันอย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับ
อืม
ว่าแบบบางคนต้องการแบบเพลงร็อกให้เราตื่นมาซ้อมในตอนเช้า บางคนต้องการคลาสสิกในการตื่นมาซ้อม
อืม
บางคนต้องการคนคอยจิกด่าว่าแบบทำไมไม่ซ้อม บางคนต้องการแบบเฮ้ยซ้อมเถอะนะ ซ้อมเถอะเฮ้ยน้องทำได้
บางคนอาจจะแบบแค่หันไปมองหน้าสามีที่นอนอยู่แล้วก็ลุกไปวิ่งดีกว่า
ใช่ครับ ถ้าอีก2 ชั่วโมงห่างจากตรงนี้ได้ ขอวิ่งละกันอะไรเงี้ยครับ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเราต้องหา optimal stressor ของเราให้เจอ ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ดีจากสถานการณ์ที่กดดัน
อะฮะ อื
ครับผม
ม ซึ่งจริงอะหลายๆเรื่องที่โค้ชสอนเราในวันนี้หรือพูดให้ฟังในวันเนี้ยมันไม่ได้ใช้แค่ในเกมกีฬาแต่เราสามารถที่จะอาจจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนอกเกมด้วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ผมใช้คำนี้เลยครับ how you do anything is how you do everything
อืม
ก็คือมันไม่ใช่แค่เอ้ยทำกับกีฬา แล้วคุณจะเก่งกับกีฬา
อือฮึ อืม
อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่า art of winning มันไม่ใช่แค่ winning itself มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ around winning ในชัยชนะนั้น
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่กับกีฬาอย่างเดียวครับ
อืม อือฮึ
mental fitness มันจะต้องถูกฝึกฝนในชีวิตประจำวันด้วย
อืม
นะครับ เพราะว่าทุกแง่มุมของร่างกายเรา มันจะทำให้กีฬาเราประสบผลสำเร็จ และเช่นกันครับ ทุกแง่มุมอื่น ๆ ที่อยู่รอบ career หรือรอบอาชีพเราก็จะทำให้มันสำเร็จไม่ได้ไปในตัว ในชีวิตประจำวันเราจำเป็นที่จะต้องฝึกฝน mental fitness เช่นกัน
อือฮึ
ถามว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผม
อืม ค่ะ
เมื่อกี้ครับ3ข้อ ผมให้นักกีฬาผม โดยเฉพาะนักกีฬาอาชีพผมนะครับทำทุกวัน
อือฮึ
3 ข้อที่ดี 3 ข้อที่ไม่ดีจากการซ้อมในแต่ละ session นะครับ
อือฮึ ค่ะ
และก็ระหว่างวัน วันนี้อะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราบ้าง
อืม
วันนี้อะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเราบ้าง
อืม
มันทำให้เรา reflect ย้อนกลับไป เราทำให้เรารู้เห็นคุณค่าแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือ
ค่ะ
ถ้า self esteem เราน้อย อันนี้คือรากฐานของความรู้สึกของเราเลยนะครับ
อืม
การที่เราไม่รู้ว่ามันมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราในทุกๆวันเนี่ยมันกด self esteem ให้ต่ำแล้วมันทำให้ความสามารถในการใช้ชีวิตเราและความสุขกับในการใช้ชีวิตเราเนี่ยมันลดน้อยถอยลงทุกๆวัน
อื ม
ผมมักจะบอกทุกคนว่าเชื่อดิ24
อือฮึ
ชั่วโมงอ่ะมันมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นอยู่แล้วละ หาให้เจอ
อืม
หาให้ได้ appreciate สิ่งเล็กๆน้อยๆให้ได้
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่ 2ก็คือ
อืม
do mental exercise daily นะครับ นอกเหนือจาก 3 ข้อนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
act of accomplishment every day ก็คือหมายความว่าแบบให้รู้สึกประสบสำเร็จในแต่ละวันนะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าถึง4โมงเย็นแล้วยังไม่รู้สึกว่าอะไรมันดีขึ้นเลยอะ
อือฮึ
ออกไปซื้อข้าวให้คนที่เราเห็นคนคนหนึ่งอะซื้อน้ำเปล่าให้คนที่เดินข้างถนนเนี่ยเราไม่สามารถหาสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นเราได้
อืม
เราสร้างสิ่งนั้นได้
อะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าอันนั้นอะคือสิ่งที่จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับ ครับผม
อืมค่ะโอ้โฮเป็นข้อคิดดีๆมากๆเลยทีนี้หมอคิดว่าหลายๆคนน่ะฟังแล้วก็อาจจะยังอยากศึกษาต่อหรือว่าอยากที่จะติดต่อพูดคุยกับโคชซึ่งโคชอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะทีนี้มีช่องทางไหนทาง Social Media หรืออะไรที่คนจะไปตามหรือว่าไปสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้บ้างไหมคะ
ก็จะมีจริงๆแล้วก็จะมีเพจ Learn and Run นะครับ ที่ทำผมกับหมอแป๊บแล้วก็โค้ชเหรียง
อือฮึ
แล้วก็
อืม
สามารถทิ้งข้อความในนั้นได้นะครับ ก็มีพอดแคสต์ที่ชื่อว่าเข้าวินนะครับ ถ้าเข้าไปตอนนี้ก็อาจจะต้อง
เข้าวิน <chuckles>
ใช่ครับ ชื่อเข้าวินนะครับ ชื่อเต็มจำไม่ได้นะครับ ผมหมอแป๊บเป็นคนตั้งนะครับ
อะฮะแต่ก็คือเรา search คำว่าเข้าวินพอดแคสต์ก็น่าจะเจอใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับก็ถ้าเข้าไปตอนนี้ก็ระวังแมงมุมหรือว่าแมงสาบด้วยนะครับ ช่วงนี้หยากไย่เยอะมากนะครับ เพราะไม่ได้ปล่อยพอดแคสต์มานานแล้วนะครับ ก็
<chuckles>
ฝากเข้าไปกดแล้วก็
ค่ะ
ปัดหยากไย่ให้ด้วยนะครับ
<chuckles>
ก็มีตรงนั้นแล้วก็ท้ายที่สุดที่ทำอยู่เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ชื่อว่าเป็น
ค่ะ
Win Training นะครับเข้าไปในเพจได้เป็นแอปนะครับ
ค่ะ
ในการ training ตอนนี้ก็ทำงานกับนักวิ่งใช้
อือฮึ
AI ในการ train ก็คือแปลว่านักกีฬาซ้อมมาแบบไหน
ว้าว
เราเคยเห็นว่านักกีฬาจะต้องซ้อม
อะฮะ
1 2 3 4 5 ใช่ไหมครับ
อะฮะ
แต่แอปเราเนี่ยจะเอาผลซ้อมของนักกีฬาเนี่ยมาเพื่อปรับ
อะฮะ อื
ตามสิ่งที่นักกีฬาซ้อมได้
ม
เพราะฉะนั้นเราก็จะมี
อ๋อ
AI ปรับนะครับ ก็หวังว่าโควิดจะหายเร็วๆนี้นะครับ
<chuckles>
เพราะว่าถ้าโควิดมานักวิ่งยังซ้อมไม่ได้นะครับ นักกีฬายังซ้อมไม่ได้ ก็ยังไม่ได้สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มตัว
อา
ก็
โอเค
มีเท่านี้ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถอีเมลตลอดเวลานะครับ ที่ podcast นะครับ podcast@lkrbkt.com นะครับ
อืมค่ะก็มีทั้งช่องทาง Facebook Page ทั้ง Podcast แล้วก็ทั้งแอปพลิเคชัน Win Running ด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะโค้ชวินเซนต์รัตโนภาสมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะหมอเชื่อนะคะว่าสิ่งที่โค้ชสอนพวกเราในวันนี้มันสามารถนำมาปรับมาใช้กับหลายๆเรื่องนอกจากเรื่องกีฬาได้เลยนะคะในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราจะต้องไป present งานเราอาจจะต้องสร้าง pre-performance routine บางอย่างให้ไม่ต้องกังวลหรือว่าการทำเทคนิค visualization ว่าเอ๊ะถ้า present งานแล้ว worst case โอกาสที่มันจะเกิดข้อผิดพลาดมีอะไรบ้างแล้วเราจะทำยังไงแล้วก็ภาพที่เราอยากให้เห็นนะคะมันจะเป็นยังไงจินตนาการภาพเหล่านั้นไว้ หมอเชื่อว่าเทคนิคเหล่านี้มันนำกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันกับการทำงานได้เลยค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเนื้อหาของ EP นี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆด้านกับใครหลายๆคนแล้วคุณก็สามารถส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆเหล่านี้ไปให้กับคนที่คุณรักได้ฟังไปพร้อมกันให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิตไปพร้อมๆกันค่ะ กลับมาเจอกับ Single Being ได้ใหม่ใน EP หน้านะคะ ผ่านทุกช่องทางที่คุณรับฟัง สัปดาห์หน้าหมอจะชวนแขกรับเชิญคนไหนมาคุย หรือหมอจะคุยคนเดียวไม่ชวนใคร ก็ติดตามกันนะคะ กดหัวใจ กด subscribe กด follow หรือว่า แอดไลน์ Single Being รอไว้ได้เลยค่ะ และถ้าใครอยากให้หมอหยิบเรื่องอะไรมาคุยในพอดแคสต์ก็คอมเมนต์มาที่ช่องทางที่คุณรับฟังได้เลยค่ะ ถ้าใครสะดวกก็ทวีตมาหาหมอได้เลยค่ะ ที่ Twitter ธิดาการ THIDAKARN ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต